ใช่ครับเอามาที่ หนึ่งคู่สามีภรรยาสุดที่รักกันบ้างดีกว่านะครับผมพี่ป๋อพี่เอ๋พี่ป๋อพี่เอ๋นะครับผมที่เมื่อวานนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างพูดถึงกันในโลกโซเชียลเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ไปออกรายการของพี่วูดดี้ก็ <coughs> ได้เล่าเรื่องถึงเส้นทางความรักนะครับที่กว่าจะหวานชื่นเหมือนทุกวันนี้เนี่ยต้องผ่านเหตุการณ์แล้วก็ช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกัน คือช่วงที่มีลูกคนแรกเนี่ยเห็นบอกว่ามีการทะเลาะกันหนัก แล้วก็เริ่มแบบอยากเอาชนะกัน เริ่มมีการท้าทายกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นแววตาของคนที่ไม่ใช่แฟนกันอะไรอย่างนี้เลยนะพี่เต้ย
ขนาดนั้นเลย
ต่างคน ต่างคนต่างมีความรู้สึกเกลียดกันเลย ไม่อยากเจอหน้ากันถึงขั้นปรึกษาเพื่อนที่เป็นทนายแบบเกี่ยวกับเรื่องหย่าอะไรแบบนี้เลยนะ แต่พอจะต้องไปหย่ากันจริง ๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้และเริ่มกลับมาคุยกันดีขึ้น ทะเลาะกันน้อยลง แล้วก็สุดท้ายก็ปรับ ให้แบบเหมือนปรับมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
อ่า
ซึ่งหลังจาก รายการออกอากาศไปนะครับ ก็มีผู้คนพูดถึงแล้วก็ชื่นชมในการออกมาเปิดเผยแบบแมนๆ แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่กันเยอะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยพี่ป๋อเองก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่า ผมกับเอ๋เนี่ยต้อง <coughs> ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับ เรื่องที่เราเอามาพูดกันเนี่ยมันผ่านไปนานมากแล้ว ประมาณ 8 ปีได้แล้ว เรื่องผ่านเราผ่านเรื่องดีๆมากเราผ่านเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็เรื่องที่ร้ายมากๆมาแล้วนะครับ ทุกเรื่องคือประสบการณ์ที่งดงาม ความผิดพลาดต่างๆ คือครูที่ดีที่สอนเราทั้งคู่ให้รู้จักปรับตัวเข้าหากัน จริง ๆ เราทั้งคู่ต่างรู้ว่าปัญหาต่างๆ มีทุกวันครับ เราจะไม่โลกสวยที่บอกว่าวัน
ทุกวันมีแต่ความรัก
ทุกวันมีแต่ความรักปัญหาคือเพื่อนสนิทของเราครับ เราเจอเขาเราก็ช่วยกันแก้ช่วยกันปรับแล้วเราผ่านเขามาได้ ก็คือเหมือนแบบเปรียบกันเหมือนเป็นเพื่อนอะ
ก็ต้องช่วยกันปรับช่วยกันแก้นะครับใครดีข้อดีข้อเสียตรงไหนนะครับจูนเข้าหากันพี่ป๋อยังโพสต์เล่าอีกว่าพรุ่งนี้เขาจะมาหาเราใหม่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปเอาหน้าชีวิตที่มีเพื่อนช่วยเดินสนุกจะตายยิ้มบ้างหัวเราะบ้างแล้วก็ยอมรับว่ามันก็มีเสียน้ำตาบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา
อะไรประมาณนี้ เออ อ่า
ได้โปรดอย่าตัดสินคนที่การมองแค่มุมเดียวหรือเรื่องราวแค่10 นาทีขอเป็นกำลังใจให้ทุกชีวิตคู่นะครับขอให้คุณเจอหนทางในการแก้ปัญหา
ใช
หนทางที่จะร่วมเดินทางกันต่อไปจนถึงสุดทางเหมือนวันแรกๆที่เราสัญญากันไว้
่ ครับผมซึ่งในขณะเดียวกันก็คือพี่เอ๋ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสามีอีกนะครับบอกว่าทุกคนล้วนมีข้อเสียแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับภาพที่ทุกคนจัดวางย่อมดูดีในสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็น แต่การที่บอกข้อเสียซึ่งกันและกันอาจจะไม่ตรงใจของใครหลาย ๆ คน แต่ทุกอย่างล้วนมีข้อดี ดูจบแล้วย้อนมองตนนะครับทุกถ้อยคำมีข้อคิดที่ดีเสมอ เพราะชีวิตคู่อยู่ได้เพราะความรักความรักคำเดียวเท่านั้น
อืม
ขอบคุณพี่ป๋อที่รักเอ๋รักลูกรักครอบครัว ขอบคุณที่พี่เป็นคนดีไม่เจ้าชู้ ประหยัดเก็บเงินเพื่อครอบครัวและอยากจะบอกว่าพี่มีข้อดีเยอะมากพูด10 วัน 10 คืนก็ไม่จบนี่ นี่คือพี่เอพูดถึงพี่ป๋อนะครับผม
เอาสิอิจฉา
ตายแล้ว ก็ถ้าปรับความ
เอาจริงอันเนี้ยมันเป็นเรื่องราวปกติของชีวิตคู่นะโอ้โหพ่อแม่เราอยู่กันมา
ชีวิตคู่แหละ
40-50 ปีอย่างเงี้ยกว่าเขาจะอยู่มาได้ถึงแก่เท่าขนาดเนี้ยเขาต้องมีปัญหาเหมือนกันทุกคู่แหละ
ใช่ ก็ปรับจูนกันไป
ขึ้นอยู่การปรับจูนกันเป็นยังไงนะฮะ